Indicator ที่คนนิยมใช้กันมากที่สุด SMA หรือ EMA เนี่ยมันมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้างนะ ตัว movingaverage นะครับเขาก็จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับใหญ่ๆก็คือเป็น EMA นะครับก็คือ exponential movingaverage หรือ SMA simple movingaverage ก็จะต่างกันที่ตัวการคิดสูตรทางคณิตศาสตร์ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ซึ่งค่ามันไม่ได้ต่างกันมากมาย ในที่นี้นะครับผมจะขออนุญาตแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆนะครับ ลักษณะแรกก็คือการใช้งานเส้น EMA หรือ SMA ที่ใช้เพียงเส้นเดียว ก็คือยกตัวอย่างนี่คือสมมติว่าเป็นเทรนขาลงมานะครับแล้วก็ไปถึงจุดนึงเริ่ม sideway นะครับพักตัวแล้วก็สามารถกลับเป็นเทรนขาขึ้นได้ นี่คือรูปแบบของแท่งเทียนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งตัว movingaverage นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเมื่อเป็นขาลง ถ้าเราใส่ movingaverage หรือ SMA หรือ EMA เพียงเส้นเดียวนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่ ราคาจะอยู่ใต้เส้นนะครับมาเรื่อยๆนะครับจนเมื่อนะครับราคาเริ่มพักตัวนะครับ movingaverage เนี่ยก็จะวิ่งไปตามแท่งเทียนนะครับ และถ้ากลับตัวแล้วเนี่ย นะครับราคาก็จะ อยู่ข้างบนเส้นเป็นลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ ถ้าเป็นขาลงชัดเจนนะครับ ทั้งราคาปิดนะครับ และราคาเปิดหรือตัว body ของแท่งเทียนมันก็จะอยู่ใต้เส้นนะครับ อยู่ใต้เส้นตลอดนะครับ พอเริ่มพักตัวมีแนวโน้มว่าอาจจะกลับตัวได้ เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยมันเริ่มนะครับ เส้นมันเริ่มอยู่ระหว่างแท่งเทียนแล้วราคาปิดอาจจะอยู่ใต้หรืออยู่บนเส้นนะครับ แล้วก็ราคาเปิดอาจจะอยู่ใต้หรืออยู่บนเส้น ก็คือเส้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของแท่งเทียนนะครับ หลังจากกลับตัวเมื่อชัดเจนขึ้นนะครับ มันจะทำให้ราคาเนี่ยเริ่มสูงขึ้นนะครับ ราคาปิดสูงขึ้นไปนะครับ หรือ ราคาปิดและราคาเปิดหรือตัว body ทั้งหมดเนี่ยอยู่เหนือเส้นหมดเลย ก็คือว่าตัว movingaverage แบบเส้นเดียวเนี่ยเราจะเป็นตัวดูเทรนนะครับ โดยที่เราจะใช้ตัวราคาเปรียบเทียบกับเส้น movingaverage นะครับ เนื่องจากมันมีแค่เส้นเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวราคานะครับเป็นการเปรียบเทียบกับเส้น นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับในการใช้เส้นเดียว อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือลักษณะของการใช้ EMA หรือ SMA นะครับที่ใช้ 2 เส้นขึ้นไป นอกจากเราจะเปรียบเทียบตัวราคากับเส้นแล้วนะครับเราก็จะเปรียบเทียบการตัดกันของเส้นเองด้วยนะครับซึ่งต่างจากแบบแรกแบบแรกจะมีแค่ตัวราคากับเส้น ก็จะมีการใส่ค่านะครับตัวเลขที่มีความต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราใส่ค่าเส้น 100 กับ 200 เส้นสีส้มนี้เป็นเส้น100นะครับนะครับล้อไปกับราคาสมมติเส้นสีดำก็คือเส้นที่มีค่ามากกว่า สีส้มคือเส้น 100 นะครับ สีดำคือค่าเส้น 200 พูดง่ายว่าเส้นที่มีค่าน้อยกว่าจะเคลื่อนที่เร็วกว่าเส้นที่มีค่ามากกว่า คือราคานี่ก็เป็นเทรนลงใช่ไหมครับ ตัวเส้นนะครับก็จะอยู่ข้างใต้ เส้น100ก็อยู่ข้างใต้ 200 นะครับ เป็นเทรนลงมา จนเมื่อนะครับราคาเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ เส้น 100 จะตัดเส้น 200 ขึ้นไป เนื่องจากว่า indicator นี้คำนวณย้อนหลัง เพราะฉะนั้นการตัดกันของเส้นเราอาจจะได้นะครับราคาที่ค่อนข้างจะ ช้าเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับสมมติถ้าเกิดเรารอแค่เส้นตัดกันสมมติจุดตัดคือจุดนี้นะครับเวลามันตัดกันเนี่ยแน่นอนว่าราคาก็จะกลายเป็นขาขึ้นแต่เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมักจะเคลื่อนที่เร็วกว่าตัว indicator ข้อควรระวังของการใช้แค่ 2 เส้น เวลาณจุดตัดกันของเส้น movingaverage นะครับ2เส้น ตัวราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนนะครับถ้าเกิดสมมติตัวราคาเนี่ยอยู่สูงกว่าณจุดตัดกันของเส้นมากเกินไปนะครับราคาอาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับแต่อาจจะย่อน้อยย่อมากนี้อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่ายังไงก็จะต้องมีการย่อตัวลงมาก่อน แล้วก็ค่อยกลับไปเป็นขาขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดจุดตัดนั้นนะครับราคาเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยมากเกินไป ก็สามารถใช้ณตำแหน่งตรงนั้นเป็นจุดเข้าได้เหมือนกัน ก็ต้องพิจารณาเรื่องของราคาประกอบด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าแค่ดูการตัดกันของเส้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นอกจากตัว EMA Indicator Moving Average แล้วนะครับเราอาจจะใช้ความรู้อื่นเสริมเช่นในเรื่องของ Fibo นะครับในการหาจังหวะว่าเวลามันย่อลงมาเนี่ยเราใช้ระยะของ Fibo ในการหาจังหวะเข้าเสริมไปด้วยก็ได้ครับ